บทเรียนคนหัวหมอ อยากรวยด้วย Blackmail คลิปหลุด ยินดีต้อนรับแฟนๆ สู่ช่องนิทานชีวิต วันนี้มีเรื่องราวของสองผัวเมียที่คิดจะใช้คลิปหลุด เป็นบันไดสู่เงินก้อนโต แต่กลับต้องจมดิ่งไปในวังวนที่พวกเขาขุดขึ้นเอง จบแบบสะท้อนใจชนิดที่ใครคิดจะเล่นกับไฟแบบนี้ ต้องมีสะดุ้ง เปิดฉากแผนชั่ว ในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและความลับ มีผัวเมียคู่หนึ่งชื่อโอม กับแนน สองสามีภรรยาที่มีชีวิตพอเอาตัวรอดไปวันๆ แต่ความโลภมันไม่รู้จักพอ ทั้งสองมักหาทางลัดสู่ความรวย โดยไม่สนใจศีลธรรมวันหนึ่ง พวกเขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าที่ทำงานเป็นช่างซ่อมดีไวซ์อิเล็กทรอนิกส์ คนคนนั้นบังเอิญซ่อนโทรศัพท์มือถือที่ลูกค้าทิ้งไว้ แล้วเจอคลิปส่วนตัวของเจสซี่ นักร้องสาวระดับซูเปอร์สตาร์ คลิปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายอนาคตของเธออย่างไร้ความปราณีโอมกับแนนมองตากันแล้วคิดเหมือนกัน นี่แหละ ตั๋วสู่ชีวิตเศรษฐี โดยไม่สนใจเลยว่าเส้นทางนี้กำลังจะพาพวกเขาลงเหว กับดักที่ขุดเอง โอมส่งข้อความ Blackmail ไปหาเจสซี่ จ่ายเงินมา ไม่งั้นคลิปนี้ว่อนเน็ตแน่แนนนั่งข้างๆ ตื่นเต้นกับเงินที่กำลังจะไหลมา แต่เจสซี่ไม่ตอบกลับ พวกเขาจึงเพิ่มแรงกดดัน ส่งตัวอย่างบางส่วนของคลิปไป พร้อมกำหนดเส้นตายให้โอนเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แทนที่จะได้รับเงิน โอมกลับได้รับอีเมลตอบกลับจากผู้ช่วยส่วนตัวของเจสซี่ แจ้งว่าเธอยินดีพูดคุย แต่ขอให้เจอกันที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง เพื่อหารือเงื่อนไข โอมกับแนนมองหน้ากันยิ้มเยาะ ติดกับง่ายกว่าที่คิดแต่หารู้ไม่ว่า พวกเขากำลังเล่นอยู่กับเหยื่อที่ฉลาดกว่านักล่า เมื่อทั้งสามพบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โอมกับแนนมั่นใจเต็มร้อย พวกเขาเสนอราคาค่าปิดปากที่สูงลิ่ว แต่เจสซี่กลับสงบนิ่งเกินคาด เธอจ้องพวกเขาด้วยสายตาเยือกเย็น ก่อนจะถอนหายใจและพูดขึ้นช้าๆ พวกเธอรู้ไหมว่าชีวิตของฉันต้องพังแค่ไหน ถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยไปแนนชะงักไปครู่หนึ่ง ดวงตาเธอเริ่มหวั่นไหวเล็กน้อย แต่โอมรีบกระซิบ อย่าหลงกล นี่มันแค่ละครเจสซี่พูดต่อ ฉันจะให้โอกาส ถ้าพวกเธอหยุดเดี๋ยวนี้ ลบทิ้งซะ แล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ฉันจะไม่เอาเรื่อง ไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน พวกเธอแค่ต้องเลือก แนนหันมองโอม สับสนระหว่างทางเลือกที่อยู่ตรงหน้า แต่โอมยิ้มเยาะ อย่ามาแสดงละครน้ำเน่า ฉันต้องการเงิน ไม่ใช่ความสงสารทันใดนั้น ไฟในห้องดับพรึบ เสียงประตูเปิดออก ตำรวจนอกเครื่องแบบที่แฝงตัวเป็นพนักงานโรงแรมพุ่งเข้ามาทันที โอมกับแนนหน้าซีดเผือด ทุกอย่างเป็นกับดัก เจ้าหน้าที่ชูหลักฐาน ทั้งแชท Blackmail โทรศัพท์ที่ใช้ข่มขู่ และเงินที่เป็นหลักฐานมัดแน่น พวกเขาไม่ได้ล่าใคร แต่ถูกล่อให้มาติดกับเจสซี่เดินเข้ามาใกล้ มองพวกเขาด้วยแววตานิ่งเฉียบ ฉันให้โอกาสแล้ว แต่พวกเธอเลือกเองว่าจะจบแบบไหนคิดจะจับเสือมือเปล่า แต่ดันเป็นเหยื่อเสียเอง บ่วงบาปที่คล้องคอ โอมกับแนนถูกดำเนินคดีฐานข่มขู่เรียกเงิน โดยมิชอบ โทษจำคุกสูงสุดหลายปี และที่แย่กว่านั้นคือ ชื่อเสียงที่พวกเขาพยายามสร้างมาทั้งชีวิต กลับถูกทำลายลงเพราะความโลภในพริบตาเดียว ขณะที่นั่งอยู่ในห้องขัง แนนร้องไห้สะอึกสะอื้น เราน่าจะพอใจกับชีวิตที่มีโอมได้แต่นั่งเงียบ มองไปยังอนาคตที่พวกเขาพังด้วยมือของตัวเอง คำว่าเศรษฐีที่หวังไว้กลายเป็นนักโทษไปตลอดชีวิต บทเรียนที่ต้องจำ อย่าคิดใช้ความลับของคนอื่นเป็นเครื่องมือทำเงิน เพราะสุดท้าย สิ่งที่พวกเขาแบล็คเมล์คนอื่น อาจย้อนมากลืนกินชีวิตตัวเองนี่คือเรื่องของคนที่คิดจะใช้เส้นทางลัด โดยไม่สนใจผิดชอบชั่วดี แต่สุดท้ายก็ต้องจ่ายราคาที่แพงที่สุด หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้หลายคนฉุกคิดก่อนจะเล่นกับไฟ เพราะบางครั้งเหยื่อก็ไม่ได้อ่อนแอเสมอไปแล้วเจอกันใหม่ใน นิทานชีวิต ครั้งหน้าฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ